ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะคะ นะคะไพ่สี่ดอกตัดค่ะ นะคะ หรือว่าไพ่สี่ข้าวหลามตัดนะคะ ใบนี้ค่ะ นะคะ จะบ่งบอกถึงว่าเรื่องต่างๆที่ยังมาไม่ถึงค่ะ ทุกข์และกังวลใจ ความวุ่นวายต่างๆ และปัญหาความวิตกกังวลแย้งในเรื่องทางการเงิน ทางกฎหมายและไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้เลย แสดงว่ามีผู้อื่นนะคะ จงใจที่จะทำให้เราเกิดความเดือดร้อน ของโชคทางการเงินก็ยังพอมีอยู่บ้างนะคะ พอได้ฟลุกๆค่ะ โชคทางการเงินจะได้มาไม่มากนะคะ แต่ก็พอแก้ขัดแก้ความลำบากได้บ้างค่ะ นะคะ ยังบอกว่ายังพอมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรดีๆใหม่ๆเกี่ยวกับทางด้านการเงินภายภาคหน้าด้วยนะคะ ในเวลาอันใกล้นี้ค่ะ ที่จะต่อสู้ฝ่าฟันในเรื่องของทางการเงินและการงานนะคะ จะเดินไปได้ด้วยดีจ้า ความรักนะคะ บอกได้เลยว่าความรักนั้นหมดหวังค่ะ หมดหวังสิ้นทางไปเลยจ้ะ ถามถึงในลักษณะบุคคลหรือนิสัยใจคอของคนนะคะ ไพ่สีดอกตัดนั้นบ่งบอกถึงว่าถ้าเกิดว่าเจอไพ่นี้ขึ้นมาดูดวงในเรื่องของคนหรือนิสัยใจคอเขาแสดงว่าเขาเป็นคนที่เอ่ออยากจะมุ่งมั่นในการที่จะทำงานหาเงิน แต่ตอนนี้เขายังต้องรอคอยเรื่องของเงินเข้ากระเป๋าจากการทำงานอยู่นะคะ ยังไม่ประสบความสำเร็จแต่ใกล้แล้วค่ะ เป็นคนที่รู้จักวางแผนงานนะคะ เป็นคนที่เริ่มต้นในการวางแผนทางการเงินและก็การงานค่ะ แต่จะไม่ค่อยจะได้สนใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ค่ะ สรุปในด้านทั่วไปของไพ่สี่ข้าวหลามตัดหรือสี่ดอกตัดนะคะ คือการประหยัดหรือหวังผลทางด้านการเงินจากการทำงานค่ะ ด้านนิสัยคนนะคะ ก็หมายถึงว่าคนคนนั้นจะมีจิตใจที่อยู่ในขอบเขตของตัวเอง มุ่งมั่น มุ่งเป้าประเด็นไปที่ทางด้านการเงินซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ มีจิตใจที่ไม่มั่นคงไม่เข้มแข็งนะคะ ยังมีจิตใจอ่อนโยนอ่อนแออยู่บ้างเป็นบางครั้งบางคราวค่ะ มีลักษณะที่ควบคุมอารมณ์บางอย่างไม่ได้นะคะ ก็สามารถที่จะ การฟื้นฟูในเรื่องของสภาพต่างๆได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสถึงแม้จะเล็กน้อยนะคะ มีโอกาสที่จะได้สร้างตนนะคะ รอคอยเวลานั้นค่ะ แล้วก็ ถ้าเขามีความอดทนได้นะคะ สิ่งเหล่านั้นจะประสบความสำเร็จสำหรับตัวเขาค่ะ อันนี้เป็นความหมายของไพ่สี่ดอกตัดหรือสี่ข้าวหลามตัดทั้งหมดค่ะ พบกันอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นไพ่ห้าข้าวหลามตัดจ้า ติดตามนะคะ